วันนี้วันพุธนะครับ มีคน request หุ้น UNIQ มานะครับ ก็เราก็มาดูงบการเงินกับดูพื้นฐานของเขากันนะครับ
ครับ UNIQ นะครับหุ้นตัวนี้น่าสนใจตรงไหน เรามาดู UNIQ กันก่อนนะดูผลประกอบการสำคัญของเขาก่อนนะข้อแรกก่อนเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจของ UNIQ เนี่ยรู้สึกว่านะครับตัวของส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยโตจาก 8,145 ล้านในตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ลดน้อยลงบ้างในส่วนปี 63 64 65นะ6 เดือนปีนี้ขยับขึ้นมา 8,157 ล้านในส่วนผู้ถือหุ้นนะแต่ส่วนที่ต้องสังเกตคือหนี้สินเนี่ยปี 62 จาก 24,675 ล้าน มาถึงปัจจุบันส่วนหนี้สินโตขึ้นมาเป็น 36,700 กว่าล้าน คือหนี้สินโตมากกว่าส่วนผู้ถือหุ้นเยอะนะของเขาเนี่ย
ครับ
หวังหนี้สินโตแรงส่วนหุ้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะมาดูรายได้รวมเป็นยังไงครับรายได้รวมงบปี 62 จาก 12,000 ล้าน ถอยลงในปี 63 เหลือ 10,000 ล้าน ถอยลงมานิดนึง ปี 64 ก็ทรงๆขึ้นมานิดหน่อย 65 ก็ยังทรงๆ 11,000 กว่าล้าน ปีนี้ 6 เดือนผ่านไปนะครับรายได้รวมยังอยู่ที่ 5,200 กว่าล้านไม่ได้โตมากนะก็คือทรงๆอยู่รายได้รวมทรงมาตั้งแต่ปี 62 ยันปี 65 66 ครึ่งปีก็ยังทรงๆไม่มีอะไรมากนะครับในฝั่งของกำไรนี่น่าสนใจมากปี 62 กำไร 729 ล้านกำไรสุทธินะ
ครับ
พอปีต่อมาลดฮวบเหลือ 220 ล้านหนักก็มีปี 64 เหลือเท่าไหร่ปี 64 นะเหลือ 27.7 ล้าน 65 ทั้งปี 41 ล้านนะกำไรถอยลงไปเรื่อยครับ
อ๋อ ไม่แต่
พอปีนี้ครึ่งปีเนี่ยกำไรในครึ่งปีอยู่ที่ 37 ล้านคือถ้าดูตัวเลขจากแบบนี้เดี๋ยวเราไปดู
น่าลุ้น
Q on Q ถ้าดูแบบนี้เนี่ยครับต้องบอกว่างบครึ่งปีเนี่ยเกือบเท่าทั้งปีที่แล้วทั้งปีรวมกันเขาทรุดต่อเนื่องมา 3-4 ปีแล้วเริ่มอาจจะมีอาการกระเตื้องขึ้นนะมีสิทธิ์ turnaround ได้ถ้าดูทรงแบบนี้นะครับฝั่งกำไรต่อหุ้นจาก68
ครับ
สตางค์ถอยลงมาจะเหลือ 4 สตางค์ในปีที่แล้ว ปีนี้แหละครึ่งปีไป 3 สตางค์ต่อหุ้นอย่างที่เรียนก็ใกล้ๆกับปีที่แล้วทั้งปีนะครับ ROE ต้องบอกว่าก็ถอยลงมาต่ำมากแล้วก็กระเตื้องขึ้นมาแล้ว ROE เริ่มดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแล้วในตอนนี้นะครับแน่นอนการจ่ายปันผล 2 ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการจ่ายปันผลเนื่องจากผลประกอบการก็อย่างที่ทีนี้เราไปดูธุรกิจเขาทำอะไรล่ะน่าสนใจตรงไหนนะครับตัวนี้ธุรกิจของ UNIQ เนี่ยครับรับเหมาก่อสร้างครับโดยเป็นผู้รับเหมาหลักทั้งงานแบบเบ็ดเสร็จหรือที่จะ turnkey ซึ่งให้บริการครบวงจรทั้งออกแบบและงานก่อสร้างงานก่อสร้างตามแบบที่ผู้ว่าจ้างกำหนดโดยมุ่งเน้นงานสาธารณูปโภคขนาดกลางและขนาดใหญ่
อืม
นอกจากนั้นมีธุรกิจพัฒนาที่ดินและก่อสร้างอสังหาเพื่อขายได้แก่โครงการที่อยู่ประเภทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์โดยเน้นเขตกรุงเทพและปริมณฑลเราไปดูฝั่งของ
อืม
free float เป็นไงครับตอนนี้ก็ free float 52% ก็ไม่ต่ำไม่สูงมากพอได้กำลังดีนะครับ free float เขานะครับเช็คงบ balance sheet งบการเงินกันหน่อยนะครับพวกฝั่งของเงินสดและเทียบเท่าเงินสดนี่นะครับดูเหมือนเรื่องสภาพคล่องเงินสดดีขึ้นเรื่อยๆนะก็แปลกดีนะรายได้กำไรลดแต่เงินสดดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้รับงานก็เลยเหลือเงินสดในมือเยอะก็เป็นได้นะครับเงินสดใน
อืม
6 เดือนนี้ก็มี 2,800 กว่าล้านนะลูกหนี้การค้านะครับเขาเป็นบริษัทรับเหมาก็อาจจะมีลูกหนี้การค้าที่เป็น backlog ติดอยู่ทำงานอยู่นะครับก็ล่าสุดก็ในปีนี้ก็ทรงๆใกล้เคียงปีละ 3,000 กว่าล้าน สินค้าคงเหลือเนื่องจากเขามีส่วนของว่าเรียกว่าพวกอสังหาด้วยนะครับสินค้าคงเหลือนี่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ลดลงนิดหนึ่งใน 6 เดือนปีนี้เมื่อเทียบปีที่ปลายปีที่แล้วก็ประมาณสักไม่กี่ร้อยล้านที่ลดลง ฝั่งสินทรัพย์หมุนเวียนมีอยู่36,000 กว่าล้านนะครับไปดูหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียนเท่าไหร่ครับหนี้สินหมุนเวียนที่ 27,000 ล้าน ก็จริงๆแม้ถ้าดูตามนี้นะตัวของ current ratio ก็พอได้ไม่ตึงตัวมาก ไปดูdetail หนี้สินนี่ก็แต่หนี้สินฝั่งของที่ใช้แบงก์อะเบิกเกินบัญชีและกู้ยืมมีมือ โตขึ้นมาอีกเป็น 12,400 กว่าล้านใน 6 เดือนแรกปีนี้ แต่ขณะเจ้าหนี้การค้ามีอยู่ 5,000 กว่าล้านหนี้ระยะยาวที่ถึง due ภายใน 1 ปีนี้ก็มีอยู่แค่ 47.8 ล้านนะ 6 เดือนนี้นะ ตัวหนี้ระยะยาวไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ว่าหนี้ที่มีดอกเบี้ยอยู่สูงตรงนี้สำหรับของงบการเงินที่โชว์มาฝั่งของไปดูกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรายได้มาเทียบ Q on Q ก็ทรงๆนะไหม6เดือนต่อ 6 เดือนด้วยกันนี่ก็ทรงๆนะมา 5,192 ล้านมาเป็น 5,203 ล้าน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นนัยยะอะไรมากมาย รายได้อื่นนะครับรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยตัวของกำไรสุทธิเนี่ยกำไรสุทธิ6ต่อ 6 เดือนนี่ดีขึ้นพอสมควร ตัวนี้ดีขึ้นพอสมควรจาก 21 ล้านมาเป็น 37 ล้าน จาก 2 สตางค์ต่อหุ้นใน6เดือนที่แล้วนะครับมาเป็น 3 สตางค์ต่อหุ้นคือถ้าเป็นแบบนี้โตขึ้นกำไรต่อหุ้นประมาณ 50%เลยแหละฝั่งของงบกระแสเงินสดนะครับไปเจาะงบกระแสเงินสดกันดูเนี่ยฝั่งเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานยังคงเป็นลบอยู่นะยังคงเป็นลบก็สอดคล้องกับผลประกอบการที่โชว์มาทั้งหมดเนื่องจากว่ารายรับเขายังถดถอยอยู่ยังไม่ได้ดีอะไรมากมายเริ่มกระเตื้องขึ้นมาหน่อยทำให้งบกระแสเงินสดติดลบน้อยลงใน 6 เดือนต่อ 6 เดือนด้วยกันนะครับ
ก็น้อยลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ <chuckles>
ครับน้อยอยู่จากพันกว่าล้านเหลือ
47 เนี่ย
ลบ 47 ล้าน เป็นการมีโอกาสคือถ้าเห็นแบบนี้นะครับมีโอกาสที่เป็นหุ้น turnaround มีสิทธิ์เป็น
อืม
turnaround ได้เลย ทีนี้ตัวนี้ถ้าจะมองนี้ครับก็คือปรัชญาของวอร์เรน บัฟเฟตที่บอกว่าบางครั้งเราต้องมองหาหุ้นที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัด แล้วดูว่าเขามีวี่แววจะรอดไหมแล้วไปอุ้มมันลงมาเพื่อนที่ถามมาคงจะกำลังใช้ปรัชญานี้เล็งหาอยู่
อืม
ซึ่งก็มีแววนะถามว่ามีแววพอมีแววอยู่บ้างนะเพราะเห็นจากการกระเตื้องขึ้นจากปีที่แล้วมาปีนี้กระเตื้องได้แรงนะ
คือแววดีใช่ไหม
ผลประกอบการเห็นไหม มีแววขึ้นมาทีนี้เดี๋ยวส่องดูเรื่องของ ratio อื่นๆเขาเช่นนะครับไปดูของจากโครงสร้างรายได้เขาเนี่ยครับจะเห็นว่าตัวของโครงสร้างมาจากการรับเหมาก่อสร้างก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะอื่นๆมีแค่นิดหน่อยงั้นหลักๆมาจากรับเหมาก่อสร้างเลยดังนั้นเมื่อหลักๆมาจากเหมาก่อสร้างไปดูว่าเป็นไงในประเทศ
อืม
100% ล้วนๆไม่มีต่างประเทศเลยอยู่เฉพาะในประเทศเลยผมย้อนกลับมาหน้า fact sheet นี้ดูอีกทีกันนะครับเราจะเห็นผลประกอบการนะครับรายได้6เดือนต่อ6เดือนยังไม่โตเท่าไหร่ตัวของกำไรเริ่มโตขึ้นงั้นตัวนี้ก็พิจารณาประมาณนะครับกับตัวนี้ถ้าดูกราฟเทคนิคโอ้กราฟเทคนิคต้องบอกว่า
ไปแล้ว
มีลักษณะของการ rebound มี divergence จากโซนล่างมาแล้วนะครับชุดนี้มีการ กลับตัวแล้วด้วยนะครับ สร้าง higher high แล้วสร้าง higher low เตรียมจะเป็นเทรนในคลื่นย่อย ตอนนี้ผ่านด่านสำคัญนะ EMA 50 ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็พักย่อยใกล้ๆ EMA 50 EMA 10 แถวเนี้ยตรงนี้มี divergence พร้อม volume เริ่มช่วงนี้ volume แห้งมาก แล้วเขาเริ่มเก็บของกลับเข้ามาในโซนนี้งั้นภาพแบบนี้ก็จะสะท้อนว่าลงมาเยอะแล้วก็เริ่มมี divergence จากโซนล่างมีการกลับตัวนะครับ ดู time frame week นี้มันลงมาจากราคาเท่าไหร่เนี่ย
อื้อฮือ
เขา sell มาจากนี่เลยแถวๆ21 บาท ตอนนี้เหลืออยู่ 2 บาทกว่าๆ sell ไปแล้ว 90%โดยประมาณ upside เหลือเยอะ ข้อมูลที่ต้องติดตามต่อเนื่องจากเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง story ที่ต้องค้นหาของเขาคือขณะนี้ไปประมูลงานที่ไหนได้มาเท่าไหร่แล้วตอนนี้มี backlog ในมือเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
แล้วก็ภาคอสังหา
ตัวของสภาพคล่อง current ratio ยังพอไปไหว ยังไม่ถึงตึงตัวมากหนี้สินจะสูงไปนิดหนึ่งนั้นงานที่ไปประมูลมาต้องไปดูว่าวงเงินใหญ่พอมีแนวโน้มที่margin มากพอที่จะมาชนกับดอกเบี้ย ที่จะมาล้างกับดอกเบี้ยที่โดนอยู่หนักในตอนนี้ได้ขนาดไหน ด้านอื่นข้อมูลอื่นของเขาไม่ค่อยมีอะไรต้องเคลื่อนไหวพิจารณามากมายเนื่องจากเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมครับ
ก็ตรงๆง่าย
ตัวที่อภิปรายก็คือแล้วครับตัววัสดุก่อสร้าง
ๆอาเหล็ก
นะต้นทุนวัสดุก่อสร้างพวกเหล็กพวกทรายพวกหินอะไรทั้งหลายเนี่ยปูนเบิร์นเนี่ยแนวโน้มราคาเป็นยังไงในตอนนี้ดอกเบี้ยเนื่องจากไปถือเขาเรียกว่าสัดส่วนของ หนี้สินฝั่งที่เป็นเงินกู้ยืมและเบิกเกินบัญชีมันมีอยู่เยอะไม่น้อยนะหมื่นกว่าล้านอยู่ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นก็จะกระทบต่อเขาได้เหมือนกันนะครับงั้นการที่ภาพกราฟเทคนิคกับตัวของผลประกอบการเริ่มกระเตื้องขึ้นมาพร้อมๆกันมันสอดคล้องอยู่ว่ามีโอกาสที่จะเป็น turnaround ได้นั้นต้องไปดูว่า backlog ที่มีในมือข่าวคราวว่าเขาประมูลงานมาได้เนี่ยใหญ่พอมากพอที่ทำให้เขา turnaround กลับไปสู่ผลประกอบการที่ใกล้เคียงตอนที่ราคาเขาอยู่แถวๆ20 บาทได้ไหมท้ายที่สุดระยะยาวนี่นะครับราคาหุ้นมันจะไปอยู่ที่ความเหมาะสมตามพื้นฐานของเขานั่นแหละถ้าผลประกอบการและกำไรเขาไปคล้ายๆในอดีตตอนราคา 20 กว่าบาทได้นะถ้าไปอยู่ตรงนั้นได้ราคาก็มีสิทธิ์กลับไปตรงนั้นได้เหมือนกันครับถ้าบทอยู่ที่ story และผลประกอบ story บวกผลประกอบการว่าตอนนี้เขามีข้อมูลพวกนี้เพราะถ้าเรามีข้อมูลพวกนี้เราสามารถเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจที่จะอุ้มตัวนี้ลงมาจากเตียงผ่าตัดได้เลยเพราะว่าสถานการณ์ของเขาก็ไม่ แม้ว่าดูสัดส่วนหนี้สินสูงก็จริงแต่หนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในวิสัยที่เรียกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนก็ยังมีพอที่จะรองรับตัวนี้ได้อยู่ครับครับ UNIQ ครับแล้วเพื่อนๆแล้วครับมี
อา
story มีอะไรมีข่าวคราวอะไรกับตัวนี้บ้างคือเราดูเฉพาะพื้นฐานไม่ได้หา story มาประกอบให้นะครับถ้าใครมี story มีข่าวคราวอะไรสามารถแชร์ลงมาแบ่งปันกันได้ครับตัวนี้ครับ
ครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ถ้าอยากให้เราดูงบการเงินหรือพื้นฐานตัวไหน ก็สามารถทิ้งไว้ในเมนต์แบบนี้ได้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ